กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะผมก็อยู่กับผมนะฮะ Gran Saga นะก็เปิดแล้วนะฮะที่ store ญี่ปุ่นใกล้จะเข้ามาแล้วนะฮะ ก็เตรียมตัวนะฮะเปิดเว็บไซต์นะฮะเป็นทางการแล้วนะพร้อมให้เปิดบริการญี่ปุ่นเร็วๆนี้นะฮะ ภาษาอังกฤษก็ทางเว็บทางเพจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะ global น่าจะตามมานะแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นต้องมาลุ้นกันว่า ญี่ปุ่นนี่จะต้องต่อ วี พี เอ็น เล่นหรือเปล่านะถ้าไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น เล่นให้เล่นใน Google App ได้อย่างเงี้ยก็จะดีมากนะก็ ทุกคนก็อยากเล่นเนาะเกมนี้ช่วงที่มันต่อ วี พี เอ็น ก็ขี้เกียจต่อแล้วมีปัญหา lag บ้างไม่ lag บ้างอะไรเงี้ยเนาะบางคนก็ขี้เกียจเติม วี พี เอ็น ของฟรีก็มีน้อยอะไรเงี้ยเนาะ ก็อย่างนี้เลยครับบรรยากาศ Gran Saga ที่ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย ก็น่าเล่นมากๆเลยนะแต่ว่า ผมยอมรับเลยว่าเกมเนี้ยภาพสวยมากเนี่ย ผมก็อยากเล่นตั้งแต่นานแล้วแต่ผมไม่ได้เล่นสักทีนะ ผมบอกเลยว่าใครไม่เคยสัมผัสเกมนี้นะไปดูใน gameplay ในเอ่อ YouTube นะครับผมก็น่าเล่นมากๆเลยเป็นเกมที่ อยากสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าคงจะเล่นไม่ไม่ยาวนะฮะ คงจะเล่นให้ปรับดูบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะใน stream ของผมเพื่อนๆในช่องอะไรเงี้ยใครก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้แบบไม่พลาดนะคลิปใหม่ๆ แล้วก็วิธีอ่าอันนี้ผมจะเอาลิ้งลงทะเบียนทิ้งไว้ข้างล่างด้วยนะ คลิปใหม่ๆนะเกมไหนใหม่ๆเข้ามานะมีข่าวสารเกมต่างๆนะลิงก์ลงทะเบียนก็ จะทิ้งไว้ข้างใต้ description เนาะ ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็คงไม่มีลิงก์นะครับผมก็ค้นหาใน store เอานะฮะ ก็น่าเล่นมากนะฮะเกมจะเข้ามาแล้วนะฮะ อ่ามัน cross platform ได้ด้วยนะเกมนี้นะอย่าลืมมาเล่น cross platform ได้นะเล่นใน พี ซี ก็ได้นะผม นี่เลยสีสันอย่างนี้เลยนะ จากผู้พัฒนา Seven Knights นะฮะกราฟิกระดับแบบโอ้ high-end เลยนะฮะก็มีอุปกรณ์ต่างๆมากมาย ทุกท่านก็น่าจะรู้กิตติศักดิ์ของเกมนี้ดีแล้วเนาะภาพมันสวยจริงๆถ้าไม่ตรงไม่ตายนะฮะไปดู gameplay ได้ใน YouTube นะฮะยังไงก็นำข่าวสารมาบอกเพียงสั้นๆแบบนี้นะฮะก็ให้คนตื่นตัวกันหน่อยว่า Gran Saga ยังมีอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวจะลง store ญี่ปุ่นถ้าใครรอรอไหวนะฮะก็รอ global เลยนะฮะเดี๋ยวรอไทยยิ่งดีนะฮะ ถ้าเข้าไทยมานี่คือแตกตลาดแตกแน่นอนนะผม บอกได้เลยนะเกมนี้ขอให้มีภาษาไทยจะรู้ว่าคนไทยเติมหนักกว่าคนอื่นชาติอื่นในโลกแน่นอนนะ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ เรื่องเติมเงินขอให้มีภาษาไทยเนี่ยเขาจัดแน่นอนนะเอาเป็นว่าดู teaser ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกับเกมนี้ได้นะเดี๋ยววันประกาศมาอีกทีก็ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูด้วยนะฮะ เนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม